สวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ เอ่อ เอ่อเพชรทุย FF คนหล่อครับผมเนื่องจากมีน้องๆทุกคนทุกท่านนะครับผม หรือไม่ใช่ทุกคนทุกท่านหรอก ก็คือบางคนเนี่ยเขามาก็คือ FC หรือทุกคนที่มาดูคลิปหนึ่งนะครับผม มาเนี่ย มาคอมเมนต์บอกว่าให้แจก ที ที เอ็ม สาม หน่อยวันนี้ผมก็เลยจะมาแจก ที ที เอ็ม สาม นะครับผมถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยด้วยนะครับ โอเคจะเป็น ที ที เอ็ม สาม เลยนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ดาวน์โหลดให้ด้านล่างคลิปครับผมสามารถไปหาดาวน์โหลดกันได้นะครับสำหรับ ลิงก์เกม ที ที เอ Farm ครับผม ก็เออสามารถไปหาดาวน์โหลดกันได้นะครับผม ลิงก์อยู่ด้านล่างสำหรับ ที ที เอ สาม
แล้วเลาก็ซื้อน้อยลง เพราะว่าอันใดเลาก็มีแล้ว